สวัสดีครับวันนี้วิถีคนเมืองเหนือนะครับ วันนี้ผมจะปามาพอด้วงนะครับเนาะด้วงมะพร้าวที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ มาพอว่า ด้วงมะพร้าวที่ผมเลี้ยงไว้เนี่ยมัน จะมีหน้าตาเป็นจะไดนะครับ เดี๋ยวเราไปพอกันนะครับ <coughs> นี่ก็จะเป็น ห้องนะครับ ห้องที่ผมใจใจเลี้ยงนะครับ แต่ห้องเนี่ยเป็น เป็นห้องที่ผมเอามา เอาด้วงที่ว่าจะพร้อม เอาออกขายเนาะเอามาไว้ในในห้องนี้นะครับ ส่วนที่เขากำลัง เอาแม่พันธุ์ปล่อยใหม่เนี่ยจะอยู่แห่งห้องนะครับหมู่นี้ก็ จะใจได้แล้วครับที่อยู่นี่เนาะ นี่อันนี้อาจจะ มันนักเนาะกำลังเริ่มอยู่นะครับ แต่เขาก็ตามวิถีเขานะครับ เดี๋ยวผมจะ <laughs> เปิดทุกพอนะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกำเดียวผมจะเอาไป เทนะครับเนาะข้างนอกแล้วมาดูว่า ด้วงมันจะมีนักก่อนนะครับเดี๋ยวลองเปิดพอลอ มีก่อน โอ้มีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปพอข้างนอกที่มันแจ้งๆนะครับเนาะ ครับ นี่ครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเทให้ดูเนาะว่ามัน จะได้นักก่อนนะครับ อืมมีกัน นี่นะครับที่เขาเลี้ยงมาก็จะเป็นเจอี้นะครับเนาะ นี่ก็คือส่วนอาหารมันนะครับ ผมก็จะใจบะเป้านะครับเนาะ บะเป้าที่เขาเปิดเอาขวางเนี่ยเขาก็ไปขอเปิดมานะครับ เพราะว่าเปิดก็ถึงจะเอาไปขวางด้วยเนาะ ครับเขาก็เอามาซับเอามา หมูมาปั่นนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนที่ว่าขั้นตอนการทำเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันพอดี มันมันนี่มันมันถึงเวลาได้เอาออกแล้วนะครับเนาะ ผมก็เลยเอาขั้นตอนนี้มาให้พอก่อนเนาะ เพื่อใครชอบใครจะได้กันเดี๋ยว โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะนำเสนอการ เพาะเลี้ยงนะครับ นี่เราก็จะถอดลงไปเลยนะครับ โอ้โห โอ้เยอะแยะเยอะแยะ นี่ครับเป็นไงครับ นี่ครับ โอ้ ด้วงเขา การเลี้ยงก็ง่ายๆนะครับ ใครจะเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมยังก็ได้นะครับ นี่โอ้โหเป็นไงครับ นี่ ราคาซื้อขายก็อยู่ที่ประมาณโลละสามร้อยนะครับ นี่ครับ โอ้ เมนูเด็ดก็คือเอาไปทอดนะครับเนาะ เมนูเด็ดเขาก็เอาไปทอด นี่ครับมันเป็นด้วงมะพร้าวนะครับ ตั้งใต้เปิดอยู่ห้องว่าด้วงสาคูอีเนาะ แม่พันธุ์นี่ก็จะเป็นเอ่อกวางงวงนะครับ กวางงวงบ้านเฮาเนี่ยครับ โอ้โหสำสำหรับท่านใดที่ชอบหรือว่าบ่ชอบจะได้ก็มันแต่คนที่บ่ชอบเพิ่นก็กลัวเนาะได้ผมก็ขอสุมาอภัยตัวเองนะครับ นี่ครับได้ครับตัวนี้ <laughs> ตัวใหญ่นี่โอ้ตามวิถีเขาเลยครับ อันนี้ผมก็เอาเนี่ยไว้กินของฝากพี่ฝากน้องของแล้วก็ที่เหลือก็เอาไปขายนะครับเนาะเพื่อจะสร้างรายได้เป็นอาชีพเสริมได้นะครับ นี่โอ้เยอะแยะอยู่เลยครับนี่โอ้โหดูเห็นไหมครับ ลองไปเลี้ยงดูนะครับ เดี๋ยวผม อันนี้ผม <laughs> อย่างที่ว่าเนาะจะเอามาคือพอก่อนว่าเนี่ยผลผลตอบรับมาก็จะเป็นประมาณเนี้ยครับ เดี๋ยวผมสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ผมจะเอาอันนี้ใหม่เนาะเอาแม่พันธุ์ใส่ใหม่แล้วก็ผสมอาหารให้มันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำต่อท่านให้พร้อมกันนี่อร่อยนะครับเนี่ยโปรตีนนักนะครับวันนั้นผมหันออกทีวีเปิดว่ามีโปรตีนสูงนะครับ โดยเฉพาะที่เขาเลี้ยงแบบนี้สำคัญครับนี่ปลอดสารพิษนะครับโอ้โหยังเยอะอยู่เลยครับหันก็ครับ เยอะแยะอยู่เลยนี่หลังจากนั้นเขาก็เดี๋ยวเขาก็เก็บเสร็จเขาก็ไปทำความสะอาดนะครับเนาะหน้าตาก็จะดูออกมาน่ากินนะครับนี่ตามวิธีเขา <laughs> ในส่วนนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับมะพร้าวอย่างนี้นะครับมะพร้าวโหม่เนาะมะพร้าวปั่นนะครับนี่นี่เห็นไหมครับโอ้เยอะแยะอยู่เลย <coughs> วันนี้ก็จะได้เอาไปส่งเปิ่นนะครับพอดีเปิ่นสร้างไว้นะครับทางอบต.โชคชัยเขาผ่านประธานสภาก็แกสร้างไว้ นี่ครับเป็นไงครับ เยอะแยะ ดู นี่ครับถังหนึ่งนะครับเนี่ย เปหนึ่งเนี่ยครับเปเปจะอีนะครับนะ เนี่ยหนึ่งเปเนี่ยสร้างรายได้ถึง มันจะอยู่ จะได้ด้วงถึงประมาณสัก กิโลถึงสองกิโลนะครับกิโลถึงสองกิโล ซึ่ง ก็ได้ประมาณละ สามสี่ร้อยแล้วนะครับเนาะถ้าสมมติเราขายแต่ถ้าเราบ่ขายเราจะเลี้ยงไว้กินก็ได้เพราะว่าต้นทุนของมันเนี่ย บ่ถึงบ่ถึงเปละ ห้าสิบบาทเนาะเปละบ่ถึงห้าสิบบาทเลยครับเพราะว่ามะพร้าวนี่เขาก็ได้มาบ่ได้เนาะ ไปขอเพิ่นมานะครับ แล้วก็ส่วนผสมอย่างอื่นก็มันก็มีอย่างครับใส่อาหารหมูไว้เหียนะครับเดี๋ยว จะบอกอีมันก็จะได้กลัวบาบหันภาพเนาะเดี๋ยว แหมสักอาทิตย์ก่อนครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันเดี๋ยวมาคือพอก่อนเนาะว่าโอ้ใครสนใจใครเลี้ยงข้องนี่นะครับ นี่ เยอะแยะครับดู เวลาเขาเลี้ยงแล้วเขาหันผลผลิตเขาจะอี้นี่เขาก็ดีใจนะครับ รู้สึกมีกำลังใจนะครับ รู้สึกมีกำลังใจอยากเลี้ยงต่อไป เลี้ยงไปนะครับการดูแลไม่ได้ดูแลอย่างเลยนะครับคือ วันแรกเขาก็ทำอาหารให้มันทำการปล่อยแม่พันธุ์อย่างเสร็จปุ๊บ รอแหมสาวห้าวันเขาก็มาเปิดพอก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ มันต้องได้ให้อาหารทำสองสามรอบนะครับสำหรับคนที่มีมีเวลาน้อยเนี่ย สามารถ ลองเอาไปเนี่ยพอได้นะครับ นี่ โอ้ เป็นอาชีพเสริมเขา นี่ครับโอ้โหเยอะแยะอยู่เลย กำแรกผมก็ลองผิดลองถูกนะครับเออศึกษาใน YouTube พ่องอย่างพ่องนะครับ ก็ลอง พลิกแพลง มาพอเรื่อยๆก็โอ้มันเดียวก็รู้สึกว่าเออเริ่มจะดีแล้วเด้อ สามารถแปลงแม่พันธุ์เองได้ละเนาะ แม่พันธุ์ก็แปลงไม่ยากนะครับ ใจตัวเนี่ย ด้วงเนี่ยใจตัวที่แข็งแรงแข็งแรงเนาะตัวใหญ่ๆนะครับ เขาก็จะเอาไป แปลงแม่พันธุ์หนึ่งกำ ขั้นตอนการแปลงก็ไม่ยากครับ เดี๋ยวผมก็จะตึ้งนี้แนะนำแหมปุ่นวัน ปล่อยมันได้แปลงก่อนนะครับเนาะ วันนี้เขามาพอก่อนว่าโอ้โห วิถีคนเมืองเหนือมันเอาแต่เฮ้ย นี่แถวด้วงมาเฮ้ยเนาะ นี่ครับ ด้วงมะพร้าวโอ้โหเยอะแยะ นี่ครับ ราคาดีนะครับสามร้อยบาทนี่ แต่นี่ผมก็เนี่ยนะครับเนี่ยตัวน้องแหมสองคนนะครับ น้องแหมสองคนก็ มาช่วยนะครับ น้องเซกับน้องอุ้ม แต่วันนี้เจ้าอยู่ข้างห้องเขามาช่วยนะครับ เพราะว่าบางเตื้อนี่ผมก็ไปทำงานนะครับ มันก็บ่มีใครช่วยพอเนาะช่วยพอในหน้าที่นี้หมายถึงว่า เออบางเตื้อจะได้ ปั่นบะเป้า ไว้ฮื้อเด้อเพราะว่าเราจะได้ใส่แหมสักสิบเปเขาก็จะมาโม่มาหยังรออ้ายมันนะครับ บางตัวก็ตาย เป็นหยังแหน่ นี่ เยอะแยะเยอะแยะ อืม อยากถอดให้พ่อแม่พี่น้องได้กินขนาดเนาะ <laughs> บางคนก็ว่ากลัวว่ะ บางคนที่เป็นใครกลัวก็กลัวแต่ แต่นี่เขาถอดนะครับอืม ใส่รสดีเห็นเนาะ เหมาะ กินกับข้าวอีกาเนาะ น้ำพริกวะครับเขาว่าน้ำพริกวะน้ำพริกนี่ถ้าเขาตำนี่ บ่แพ้น้ำพริกต่อเลยวะครับ เหมาะนี่เอาไปจี้เห็นนะนี่ อาจจะเสี่ยงละเป้นี่ เอาไปจี้เหรอวะจีพริกจีหอม จีด้วงบ่ครับ ก็ตำหมกหมูมามาไม่นายนี่เหมาะให้แน่นี่เดี๋ยววันเดี๋ยววันสักวันก่อนครับเดี๋ยวผมจะ เอาไปตำเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูเห็นกันนะครับ โอ้ยนี่ตัว นี่ให้จะหมดละ นี่ นี่ นี่ครับเป็นได้ครับผลผลิต เปแรกของเขานะครับ นี่อันก็ครับโอ้โห นี่นะครับ สร้างรายได้ให้เขา หลังจากเขาติดจากการเหลือกินเหลือหยัง สู่ปีสู่นอกเสร็จเขาก็เอา ไปขายได้นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะลองให้พอแหมเป้แล้ว มันจะมีอ่ะเป้นี่ นี่ครับอาหารทั้งหมดก็เป็นเอี้ยครับนี่มันกินจน บะเป้าจนเป็นที่อี้เลยนะครับนี่ อุ๊บ โอ้โห เป้นี่ก็ธรรมดานะครับ นี่ครับถือว่าประสบผลสำเร็จละผมนะ <laughs> นี่แหละผมนะไอ้นี่ นี่ครับ อาหารเยอะๆอีเขาก็ดีใจนะครับ ดีใจและมีกำลังใจเลี้ยงครับ อย่างผมทำคลิปนี่ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าวันใดยอด กดติดตามผมขึ้นมาสักอันเนี่ยนะผมก็ดีใจแล้วครับ ไปพอถึงวันถึงวันถ้ามันขึ้นมา วันละไลค์วันละติดตามวันละซับสไครต์ผมก็ดีใจแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังมีคนติดตาม สามสิบเก้าคนอยู่นะครับจะได้ก็ช่วยติดตามผมจีเด้อครับ แต่ก็เป็นอย่างครับ สู้ต่อไปวิถีคนเมืองเหนือเฮา เอี้ยกะถ่ายทำอันหยัง ปีข้างนอกพอจะเอี้ยกะเนาะครับเนาะ เดี๋ยววันหน้าวันตาโอ้เฮา เป็นอย่างไปก็เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเฮาพอเหียโอ้นี่ลูอีป่อลูเนี่ยดวง เนี่ยกับเขาอีเนาะ <laughs> วันนั้นผมก็ไปใส่ไซมานะครับ ไปใส่ไซมาว่าจะให้พ่อแม่พี่น้องได้พอแต่ยังไม่ได้เอาลงเด้อ เพราะว่า มันผมมีเวลาเนาะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะเอาลงให้พอนะครับ แต่ยังว่าเด้อ ได้ปลา ตัวเดียว แต่ก็สู้ต่อไปนะครับ ครับผมอันนี้ก็ใจเวลาเหมือนแล้วเนาะคลิปนี้นะครับเนาะนี่ครับยังเหลือเยอะอยู่เลยนะครับ วันนี้นะครับเนาะวิถีคนเมืองเหนือเฮากะ ถ้าหากว่ามีอย่างผิดพลาดประการใดก็ขอสุมาอภัยด้วยนะครับพอดี อาจจะมีอย่างตะกุกตะกักนะครับผมขอสุมาอภัยด้วยนะครับวันนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับเด้อ เนี่ย การเลี้ยงด้วง มะพร้าวเฮาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอย่างที่ผมบอกไปตะกี้นะครับเนาะการวิธีการเลี้ยงเลี้ยงจะได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอขอบคุณแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ นี่เยอะแยะ